สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในโรงเรือนเห็ดนางรมดำนะคะ วันนี้เรามาแยกก้อนเห็ดนางรมดำหนึ่งร้อยก้อนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเพาะเห็ดเป็นอาชีพหรือว่าเพาะเห็ดไว้กินเองที่บ้านนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นนางรมดำหนึ่งร้อยก้อนนะคะ ตรงนี้ถึงตรงนั้นนะคะ ดอกช่วงที่มีดอกทั้งหมดนี้นะคะ มีหนึ่งร้อยก้อนนะคะ เราเปิดหน้าแรกชุดเดียวกันพร้อมกันหมดเลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะได้เก็บในวันนี้เลยนะคะ สังเกตได้ว่าบางก้อนนะคะ เขาจะดอกใหญ่แล้วเก็บได้แล้วนะคะ ส่วนบางก้อนก็ยังเป็นดอกเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้เราจะใช้เก็บในวันต่อไปนะคะ หนึ่งร้อยก้อนก็ใช้เวลาเก็บเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก้อนเขาบางก้อนจะมีดอกที่ยังเล็ก แล้วก็กำลังออกมาไม่ไม่พร้อมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ แต่จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่จะออกพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ดอกเขาจะออกพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะเพาะเป็นอาชีพนะคะ อยากจะแนะนำว่าซื้อมาทีละร้อยสองร้อยก้อนก่อนนะคะ มาดูวิถีชีวิตของเห็ดก่อนนะคะ ว่าเขาเพาะเลี้ยงง่ายไหม ดูแลยังไงนะคะ ดูแลยากไหมนะคะ แบบนี้ หนึ่งก้อนนะคะ เขาจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้า เดือนนะคะ สูงสุด เพราะว่าหลังจากนั้นมันนานเกินไปเชื้อเห็ดเขาก็จะหมดแล้วนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยออกให้เราแล้วนะคะ แต่ ห้า เดือนก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ หนึ่งเดือนก็จะออกประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง อยู่ที่การดูแลของเราอีกทีนึงนะคะ การดูแลเห็ดนางรมดำก็ง่ายๆเลยนะคะ รดน้ำตรงหลังก้อน รดน้ำตรงพื้นนะคะ แต่พยายามอย่าไปฉีดน้ำเข้าตรงปากถุงเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ากลัวจะน้ำจะเข้าไปในปากถุงแล้วมันทำให้ก้อนเห็ดของเราเสียได้นะคะ แล้วก็เป็นที่มาของแมลงด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งร้อยก้อนนะคะ เพาะง่ายๆเลยนะคะ หลังจากที่เราเปิดดอกประมาณ สามวันหรือสี่วันนะคะ มันก็จะเริ่มทยอยออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถเก็บได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกครั้งแรกนะคะ ที่เราจะเก็บดอกของเขาวันนี้หนึ่งร้อยก้อนนะคะ หนึ่งร้อยก้อนนะคะ ก็จะได้ประมาณ แปดกิโลนะคะ ของอ้อมเมนะคะ เพราะว่าเราจะมีการฉีดฮอร์โมนไข่ก่อนเก็บนะคะ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าไม่ฉีดฮอร์โมนไข่ก็ฉีดน้ำลงไปในก้อนตรงดอกด้วยนะคะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บ หลังจากที่เราเก็บหน้าแรกเสร็จแล้วนะคะ ชุดที่สองจะออกก็พักใช้เวลาพัก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ พักหน้าก้อนนะคะ เขาก็จะทยอยออกให้เราอีกครั้งนะคะ แต่อาจจะไม่พร้อมกันเยอะแบบนี้นะคะ แต่ก็มันอยู่ที่การดูแลของเราอีกทีนึงนะคะ ว่าเราไปดึงหน้าก้อนขี้เลื่อยเขาหลุดเยอะไหมนะคะ อันนี้เวลาเก็บเราก็จะไม่โยกแรงเกินไปนะคะ เราโยกแค่นี้มันก็หลุดมาได้แล้วนะคะ นี่นะคะ จะให้ดีต้องใช้มือสองข้างเลยนะคะ จับตรงปากถุงด้วยนะคะ เวลาดึง แต่อันนี้มือนึงไม่ว่าง <laughs> ถือกล้องอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็เก็บเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ สังเกตว่าส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะออกทุกก้อนนะคะ แต่จะเป็นดอกเล็กนะคะ นี่นะคะ ที่เห็นที่เราเห็นตรงนี้นะคะ สามารถเก็บได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ โยกแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเก็บนะคะ ถ้ายังไม่ได้เอาไปขายหรือว่าเอาไปทำกับข้าวอะไรนะคะ เราก็เก็บไว้ในถุง ถุงพลาสติกนะคะ แล้วเราก็มัดปากถุงให้สนิทเลย แล้วก็นำไปใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ เขาจะสดเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ โยกไปโยกไปแบบนี้นะคะ การที่ดอกเห็ดของเราจะได้น้ำหนักเยอะ มันก็อยู่ที่ฤดูด้วยนะคะ ช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนความชื้นในอากาศอาจจะเยอะนะคะ จะทำให้เห็ดของเรามีน้ำหนักดีกว่าฤดูอื่นๆนะคะ ส่วนเห็ดนางรมดำนะคะ เพาะง่ายดูแลง่ายในบรรดาเห็ดนางฟ้าเลยนะคะ ส่วนจะมีน้ำหนักดีกว่าเห็ดนางฟ้าภูฏานนะคะ เพราะว่าขาเขาก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็เขาจะมีความเหนียวหน่อยๆนะคะ ส่วนนางฟ้าภูฏานนี้จะค่อนข้างเบา เบากว่าเห็ดนางรมดำนะคะค่ะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ เราจะแนะนำเป็นเห็ดตัวนี้จะดีกว่านะคะ ซื้อไว้เพาะแล้วก็ไว้ขายนะคะ ง่ายๆเลยแบบนี้ สามารถนำมาเพาะตรงหลังบ้านของเราก็ได้นะคะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยนะคะ หนึ่งร้อยก้อน แต่ถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อยก้อนนะคะ เราเพาะไปแล้วมัน มันยังไม่ทันตลาดหรือว่าลูกค้าของเรานะคะ เราก็ค่อยสั่ง เราก็ค่อยสั่งซื้อมาอีก หนึ่งร้อยก้อนนะคะ เป็น สองร้อยก้อน เพื่อที่จะให้ดอกของเขาออกสลับกันไปนะคะ จะได้มีดอกขายตลอดนะคะ ไม่ขาด ไม่ขาดตอนนะคะ ช่วงนี้เขาก็จะน้ำหนักดีจริงๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้พรุ่งนี้เราจะเก็บนะคะ เราจะเก็บพรุ่งนี้ วันนี้เราจะเก็บที่เขาโตแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ อยากจะแนะนำมือใหม่จริงๆนะคะ เห็ดนางรมดำนะคะ เพาะง่ายดูแลง่ายนะคะ โดยเฉพาะฤดูฝนแบบนี้นะคะ ดูแลง่ายมากๆเลย โยกโยกแบบนี้นะคะ หนึ่งช่อมีประมาณหนึ่งขีดนะคะ หนึ่งขีด ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แต่บางช่อที่เป็นดอกเล็กๆนะคะ อาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อยกรัมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเช้ามืดอีกวันหนึ่งนะคะ มันก็ออกมาให้เราเก็บเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าแรกนะคะ เป็นหน้าแรกนะคะทุกคน หน้าแรกก็ได้เกือบสิบโลเลยนะคะ นี่นะคะ เช้ามืดแบบนี้นะคะ เพราะเป็นอาชีพก็สนุกเหมือนกันนะคะ เป็นอาชีพเสริมไปขายที่ทำงานประจำของเราก็ได้นะคะ แบบนี้ ขายเราก็มันจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทเลยนะคะ ก็อยู่ที่บางพื้นที่อีกที่หนึ่งนะคะ บางที่ก็แพงมาก บางที่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หกสิบ นะคะ ถ้าเราจะแบ่งขายเราก็ขายเป็น สองขีดยี่สิบบาท สามขีดยี่สิบบาท แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อย ก้อนแรกไม่พอขายนะคะ ก็ซื้อมาอีก หนึ่งร้อย ก้อนนะคะ ก็เป็น สองร้อย ก้อน ดอกเขาจะได้ออกสลับกันแบบนี้นะคะ แปดกิโลที่ว่าเมื่อกี้นะคะ คือหน้าแรกนะคะ ต่อชุดนะคะ ต่อชุดที่เขาออกนะคะ ยังไงก็คุ้มแล้วก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ เพราะเห็ด วันนี้เราก็จะเก็บแล้วก็จะเหลือดอกที่ยังไม่โตนะคะ จะได้เก็บอีกนะคะ ยัง ยังไม่หมด หนึ่งร้อย ก้อนยังเก็บดอกไม่หมดนะคะ นี่จะทยอยเก็บวนไปแบบนี้นะคะ นี่วันนี้ก็ได้หนึ่งตะกร้าเลยนะคะ ราคาก้อนเห็ดนะคะ หนึ่งก้อนก็อยู่ที่ประมาณก้อนละเจ็ดบาทถึงสิบบาทนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ สังเกตว่าเมื่อวานยังเป็นดอกเล็กอยู่นะคะ วันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ จะได้เก็บแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อก้อนเห็ดมาเพาะเป็นอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพหลักนะคะ คลิปนี้นะคะ เราแนะนำเลยว่าซื้อมาเพาะลองมาเพาะก่อนนะคะ หนึ่งร้อยก้อนนะคะ ง่ายๆเลยแบบนี้ การดูแลหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำหลังก้อนให้ความชื้นตรงพื้นปกติเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ หน้าใหม่เขาจะทยอยออกให้เราเก็บเหมือนเดิมนะคะ เหมือนชุดแรกแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ